ทุกทีนะ เวลาเราทำออกมานะ มันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่อันเนี้ย
มันเคลื่อนไหวได้
เย
นี่ไหนดูสิ้ สวยอ่ะ
เฮ้ยมันเป็นจริงๆอะแชร์
yimyam tv สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมีกิจกรรมสนุกๆ และก็แถมได้ประโยชน์มาชวนหนูยิ้มหนูแย้มเล่นอีกแล้วนะคะดูอันนี้เลยค่ะเซต Aquabeads นะคะ แม่ปุ๋ยมี 2 เซตค่ะ วันนี้เราจะเล่นเซตแรกค่ะ เซต Magical Unicorn Set นะคะ แล้วก็เซตที่ 2 ค่ะ Aquabeads Beginner Studio Set นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มรู้ไหมเซตแรกน่ะเซตอยู่ของยูนิคอร์นเนี่ยทุกทีนะ
ใช่
เวลาเราทำออกมานะ มันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ แต่อันเนี้ย
มันเคลื่อนไหวได้
ใช่ทั้งหัว หาง แล้วก็ปีกมันสามารถขยับได้
หนูแย้มอ่ะ
เฮ้ยตื่นเต้น
หนูแย้มจะเอาสีชม
จริงเหรอขยับได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ได้
หนูแย้มจะเอาตัวสีชมพูแต่เติมปีกเองหนูยิ้มจะเอาตัวสีขาว
อ๋อ อ๋อโอเค
โอเค
ส่วนเซตBeginner Studio เซตนี้นะคะ มันพิเศษคือเขาบอกว่าเซตเนี้ยปกติเวลาเราทำเสร็จแล้วใช่ไหมหนูยิ้มหนูแย้มเราต้องรอให้มันแห้ง แต่อันเนี้ยไม่ต้องรอเลย
ไหนทำยังไงอ่ะ
มันเหมือนจะมีไอตัวพักไว้ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้นะคะแม่ปุ๋ยก็เลยหากิจกรรมสนุกสนุกและ
ใช่
ใช้เวลาเล่นนานมากเด็กๆได้ใช้เวลาเล่นแบบ
มีฉากด้วย
ฝึกสมาธิด้วยเนาะ
ไม่เสียเวลาเลยใช่
ฝึกสมาธิ
มีฉาก
ค่ะฝึก
ด้วย
ด้วยแล้วมีฐานด้วย
สมาธิ โอ้ ยใช่มันมีฐานโชว์เลยนะ
โอ้โห
มี
โอ้
โอ้โห
โหชักใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลย
<laughs>
และนี่โอ้ยตัวใหญ่เลย
ดูฉากสวยอะชอบ
ใช่เขามีตัวใหญ่ทั้งสองตัวเลยนะ
อ่ะ
แล้วก็ตัวเล็กอีก
แล้วเม็ดเขาเอามาให้เยอะไหมแม่
มีทั้งแบบเป็นธรรมดาแล้วก็คริสตัลนะคะนี่
เดี๋ยวขอทำก่อน
โอ้ยสวย
แกะนี่ก่อนไหมคะบอมเพราะมันสามารถเล่นคู่กันเอามารวมกันได้ค่ะ
นะครับ อันนี้เล่นคู่กันได้ด้วยเลย เออเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมีที่ใส่นี่เนาะ
มันมีที่ใส่ง่าย เวลาเราจิบจับมันแยก
นี่
อ่ะ
สีให้เลย
ไง
มาดูเซตนี้ Beginner Studio Set
อันนี้เหมือนสำหรับผู้เริ่มต้นอ่ะเล่นอย่างนี้ได้เลย
เด็กๆ คนไหนที่เริ่มต้น แนะนำเซตนี้เลยราคาไม่แพงด้วย
อ่า
จริงๆและ นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ยเก็บได้ดีเลย
นี่ไงมีแบบมีโยกโยกอ่ะ
แม่ปุ๋ยเก็บได้ดีเลยอ่ะ
ทุกคนเขาเอาไปบีบที่กรอบเขาเอาไปติดที่กรอบลูก
ไหน ไหนยังไง
นี่
อ๋อหมายถึงเอาไปตกแต่งได้ใช่
ใช
โอ้ดูเขา
ไหม
่
เอาไปซุกในนี้อ่ะ
เห็นไหมเขามีตัวอย่างว่าเฮ้ยเราจะเอาไปตกแต่งทางไงที่ไหนโอ้โหมีหลากหลายแบบมาก
ใช่ ใช่ค่ะ
รู้ไหมหนูแย้มอ่ะจะรีบไปเอาอันนี้มาเพราะยิ้มแย้มอ่ะจะชอบอยากใช้พร้อมกันยังรีบไปเอามาก่อนนะคะ
คือมีอันเก่าอยู่แล้วเหรอคะ
ใช่แบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อเพราะหนูยิ้มหนูแย้มมีหลายเซตมากเลยนะของ
อ่ะ
Aquabeads อ่ะตอนนี้นะครับจะให้หนูยิ้มแย้มช่วยแกะนี่นะครับเม็ด bead นะเทใส่ช่องนะครับแต่ละสีต้องหนึ่งช่องใช่ไหมคะ
แยกสี
นี่มีหลากสีมาก
ใส่เม็ดอควาบีทเรียบร้อยแล้วนะคะ แชร์เป็นแบบนี้ค่ะ
แต่ ถ้าหกนี่แย่เลย
<laughs> ถ้าเราปิดฝาอยู่ยังไงมันก็ไม่หกค่ะ
อ่ะปิดยังไงคะ
ใช่ เวลาปิดนะคะเราก็ใส่ตรงนี้
เลื่อนเหรออันนี้เซตนี้เลื่อนได้
ใช้เลื่อนง่ายๆเลยค่ะ นี่แค่นี้เอง
ไม่หกเลย
แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
เวลาออกก็กดตรงนี้
อ๋อแม่ลองยกตัวนี้มันจะหกไหมอ่ะ
ไม่ไหลเลยอ่ะ
เออดีดี
ค่ะ
รู้ไหมวิธีการใส่แล้วก็ต้องกดใช้นิ้วโป้งกดนะคะแล้วก็มันก็จะออกมาแล้ววิธีการใส่แล้วก็กดตรงนี้แล้วจากนั้นก็ใส่เข้าไป
โอ้โหง่ายมากเลยค่ะอันนี้กล่องที่ไม่ได้แถมมานะแต่นี่แม่ปุ๋ยมีอยู่แล้วอันดับแรกทำยังไงครับแม่ปุ๋ยเทคนิคบอกเทคนิคหน่อย
โอเค เรามีก่อนแหละเซ็ตค่ะ เราก็ จับเอาเขาเรียกว่าแผ่นถาดเนาะถาด
นี่ปลา
อ่าฮะ
วางให้มันตรงช่องพอมันตรงแล้วใช่ไหมคะเราก็แปะ
หนูยิ้มแย้มเริ่มเลยค่ะ โอ้ใส่ตรงนี้ก่อน นี่วิ่งง่ายอ่ะ โอ้โห
ได้กล้ามเนื้อมือด้วยนะ
โอ้โหวางง่ายอ่ะ
ในการบีบ สายตาก็ต้องสัมพันธ์กับมือ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
โหใส่ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแย้มก็ถือว่าดีนะกิจกรรมเนี้ยเพราะว่าคุ้มมากไอ้ตัวเนี้ย
ใช่ค่ะมันไม่ได้แบบเล่น ได้แค่ตัวหรือ2ตัวเม็ดออควาบีใช่เรามาทำรูปต่างๆได้เยอะมากค่ะแล้วเอาไปตกแต่งทำเป็นกรอบรูปค่ะแล้วก็มันจะมีเซตที่ทำเป็นพวงกุญแจด้วยนะ
เล่นได้เรื่อยๆอ่าฮะ มีใช่ไหม
ใช่ใช่ที่สำคัญ สร้างความภูมิใจให้กับตัวเองด้วยเวลาทำออกมาเสร็จมันจะเป็นชิ้นงานให้เขาได้
พอทำเอง
แม่ปุ๋ยอันไหน
ถือเป็นความภาคภูมิใจของตัวเองเลย
มาใส่ตรงนี้แล้ว
เออแม่ปุ๋ยแล้วเม็ดอันนี้ถ้าจำไม่ผิดคือเขามีขายแยกใช่ไหม
ใช่ค่ะขายเอามาเติมได้เรื่อย
แม่ปุ๋ยค่ะแม่ปุ๋ยมันรูตรง
มี refill เติม
ๆค่ะ
ไหน
ได้นะครับเม็ดตรงนี้ส่วนใหญ่มันจะหมดไปเนาะแต่ของพวกนี้เราซื้อครั้งเดียวก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ซื้อแต่เม็ดอย่างเดียว
เอาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นะคะ
ไม่ได้เล่นนานแล้วก็ยังจำได้นะ
อ๋อ
เพราะเล่นบ่อยมาก
ใช่เล่นบ่อยมาก
เล่นเกือบทุกคืนเลยด้วย
โอ้โหจริงเหรอคะก่อนนอนเหรอคะ
เมื่อก่อนน่ะ
ของหนูแย้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
ใช่ค่ะของแม่ปุ๋ย
อ๋อนี่ของแม่ปุ๋ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นยูนิคอร์นตัวเล็กกับเป็นลุงกินน้ำค่ะอันดับต่อไปแล้วก็ฉีดพ่นน้ำค่ะ
เฮ้ย อ๋อต้องท่วมอย่างนี้เลย
ส่วนต่อไปหนูแย้มจะทำ
ส่วนอะไร
หัวค่ะ
ส่วนหัวของยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นค่ะ
โอ้โห โอเคตอนนี้ของหนูยิ้มเสร็จเรียบร้อยแล่้วสีขาวสวยมากอันนี้ของแม่ปุ๋ย
ใช ค่ะ ภูมิใจ ใช่ค่ะสวยไหมคะสีเหลือง
โอ้
เดี๋ยวปุ๋ยจะฉีดแล้วนะคะ
โหสวยอ่ะตัวเล็กนี่ตัวใหญ่มาก โอ้ฉีดเยอะฉีดเยอะฉีดเยอะดูจำนวนฉีด
โอเคของแม่ปุ๋ยนะคะ
เดี๋ยวเราก็เอาไปตากเหมือนเดิม
เดี๋ยวหนูยิ้มทำส่วนหัวนะ
แล้วก็เอาดึงออกมาตากประมาณ15นาทีถ้าใครอยากให้แห้งเร็วๆใช่ไหมครับแม่ปุ๋ยใช้อะไรนะ
ใช้ไดร์เป่าค่ะ
ใช้ไดร์เป่าเลยโอเคตอนนี้เราทำเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ววางตรงนี้
หัวยิ้มทำเสร็จแล้วนะปีกก็ทำเสร็จแล้ว
โอเค ตอนนี้คือเรารอนะครับ รอให้มันแห้งให้หมดก่อน แห้งให้สนิทก่อน แล้วค่อยมาประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ
ระหว่างที่เรารอ Aquabeads แห้งนะคะ แม่ปุ๋ยก็จะมาเล่นอีกเซตหนึ่งค่ะ
ยิ้มขอทำก่อนเลย
อันนี้
ได้เลยค่ะ
เซตไอ
เธอบอกว่าจะให้เพื่อนทำมา
Aquabeads Beginner Studio Set ใช่ไหม
ก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ
หนึ่งประมาณ
เย้
ยิ้มอยากทำก่อนนะยังไม่ยัง
หนูยิ้ม
ใครจะทำก่อนทำหลังคะเนี่ย
แย้ มยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุ่ม ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิ่งชุ่ม
อะไรอ่ะ
ยิ้มออกอะไรยิ้มจะออกกรรไกรโอ
ไม่รู้ กรรไกร
<laughs>
เค ให้หนูยิ้มเริ่มก่อนนะคะ หนูยิ้มจะทำแผ่นนี้นะ หนูยิ้มทำรูปอะไรคะ
ทำไอศครีม
ใช่ค่ะ
แล้วใส่ยังไงครับแม่อ๋อ
อย่างนี้นะคะ
มีลูกศรอย่างนี้
ใช่
ใส่ยังไงก็เราก็ขยับได้ใช่ไหม
เสร็จแล้วก็ ใช่ แล้วก็ขยับได้ละหามุมก่อน นี
วางเลยตรง
่ตรงแล้วนะคะ
เป็นไอศครีม
ใช่ หนูยิ้ม มาเลย
นี่ โอ้โห โอ้ <laughs> ล้น
<laughs> นี่เราต้องนี่นะ เราต้องฝึกน้ำหนักมือของเราด้วย ถ้าบีบแรงเกินไปมันก็จะออกหมด แล้วก็ต้องบีบให้มันพอดีพอดี
ได้มาเยอะเหมือนกันนะ ราคาเท่าไหร่นะแม่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
สำหรับเซตนี้นะคะ เซต Aquabeads Beginner
Studio Set
ใช่ค่ะ ราคา 499 บาทค่ะ
ราคาประมาณนั้นนะ
ใช่
เดี๋ยวต้องดูโปรโมชั่นอีกทีนึง
ได้ทั้งหมด
แล้วก็เขาบอกว่าสั่งซื้อออนไลน์นะ
ได้อันนี้ด้วยนะ
เพราะว่าช่วงนี้เราอยู่แต่บ้านเนาะ ไปห้างไปอะไรไม่ได้นี่คือสั่งออนไลน์ได้เลยนะครับที่เว็บ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
kidandkai.com นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ใช่
ที่ Shopee ก็มีนะ
โอ้ Shopee
Shopee ก็มีแล้วก็ Lazada ก็มีนะครับเดี๋ยวพ่อบอมจะติดลิงก์ให้ใส่ลิงก์ให้
โอ้โห Lazada ก็มี เหมาะมากเลยสำหรับครอบครัวเหมือนมีเด็กเหมือนแม่ปุ๋ยแบบนี้นะคะ ที่ไม่อยากออกไปข้างนอก แต่อยากจะเล่นก็สั่งออนไลน์ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
และที่สำคัญนะพ่อแม่สบายมากบอกไว้เลยเพราะ
นั่งเฝ้า
เด็กๆจะเงียบใช้สมาธิสบายอกสบายใจไม่ต้องประสาท
ใช่ แล้วก็นั่งเฝ้า
<laughs> กิน
โอเค
แล้วยังไงต่อคะ
เสร็จแล้ว
ลองนะนี่เราลองนะ
ลองเลยนะ ใช้คำว่าลองเลยนะ เสร็จแล้วก็ลากออกมา แล้วก็พลิก
แล้วก็บีบไปนะบีบไปนะอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะอย่าเพิ่งรีบปล่อยนะต้องเอาไปติดพื้นมันปึ๊บ
บีบไปนะพลิกกลับมา พลิกกลับมา แล้วก็เปิดออก เฮ้ย มันเป็นจริงๆอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้ไม่ต้องรอเลยอ่ะ
คือเซตนี้มันดีคือไม่ต้องรอให้
อย่าเพิ่งยังไม่แห้ง
แห้งแล้ว
ยังอันฝั่งนี้ยังไม่โดน
ไม่ต้องรอ ให้ Aquabeads มันแห้งนะคะ แล้วพอกลับมาอย่างนี้ใช่ไหมมันมาอยู่ถาดนี้ละ เราก็ทำอันอื่นได้เรื่อยๆ
โอ้โห
โบเยอะๆนะ
โอเค
แล้วถาดมา
แล้วก็เอาถาด
ดีๆนะ ซุกดีๆค่ะแม่ไม่ใช่อันนี้ค่ะใส่แล้วก็อย่า
ตรงๆ โอเค หนีบไว้
หนีไปก่อนหนีไปแน่นๆนะ
หนีบไว้
ห้ามปล่อยนะ
หนีบไว้
หนีไปนะ
เป็นน้ำหมดเลย
แล้วก็เปิด
เย้ แล้วก็ยกไปตากได้เลย
ยกไปตากได้เลย
อันนี้คือเขามีให้2แผ่นเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ยิ้มแย้ม
แต่สองแผ่นมีสองด้านนะ
อ๋อแต่ละแผ่น โอ้มี2ด้านแสดงว่าได้เป็นสิบสิบเลยดิ
ใช่ค่ะ
แม่หวีโพนี่ยิ้มแย้มอยู่ไหนอ่ะ
โหนี่อยู่นี่นะแม่
โอ้ยแห้งแล้ว เดี๋ยว ให้ยิ้มแย้มไปหยิบโพนี่มานะ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยก็จะประกอบโพนี่เป็นตัวตัวให้ดูเลยนะคะ
โอ้โหมีฉากสวยมากด้วย เริ่มที่หนูแย้มก่อน
อันนี้คือข้างหน้านะคะ ข้างหน้าตรงนี้หมุดเป็นแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ให้หนูแย้มใส่ก่อน อันนี้ช่วงหัวเหรอคะ
ช่วงหัวใช่
ช่วงหัวใช่ไหมคะ
หาง
หาง
อ๋อนี่หางเหรอคะ โอเค นี่ไง
ส่วนหัว
อย่างนั้นแหละค่ะ กดเข้าไปฮึบหนูแย้มจะขยับหัว
โอ้
หนูแย้มขยับหัว แม่ปุ๋ยจะขยับหาง
ว้าว
เฮ้ย
สวยอ่ะ เอามีที่เสียบได้ด้วย
ปล่อยวางค่ะ ปล่อย
โอ้โห
โอ้นี่ตัวเล็กของแม่ปุ๋ยไง โอ้
อ๋อนี่ตัวเล็กของแม่ปุ๋ย
มัน
ใช่ค่ะ นี่ตัวเล็กของแม่ปุ๋ย
มันงอเพราะมันตัวใหญ่ไงลูกตาหนูยิ้มแล้วอันไหนส่วนนี้เหรอส่วนหัวเหรอ เฮ้ยย่า
ยิ้มดูได้ไงเพราะว่าตรง
โอเค
อ๋อขาเขายก
ทีโพนี่เขาจะชอบยก
เด็กๆก็สามารถ เอาหมุดแล้วมาเชื่อมต่อได้เองค่ะ
ทำได้
สงสัยนะอันนี้น่าจะไว้ดาม้ขา
โอ
แล้วก็
นี้น่าจะไว้ดามขา
ตัวหาง อ๋อ ใช่ค่ะ อึ๊บ แล้วก็เสียบเลย โอ้ ลืมหมุน อึ๊บ
โหดูดิ มันฟุ้งฟริ้งด้วยนะ
คราวนี้ยิ้มจะมาทำฉากที่เก้าอี้ของหนูแย้มนะคะ
ตรงนี้เลยเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจับให้
เอาตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ใช่
ตั้งฉากไว้ แล้วพิงอุ้ยสวยมาก ดูดิ
ขึ้นมา ขึ้นมา ตั้งขึ้นตรงๆ ตรงๆ
โอ้ ว้าว
โอ้ มีเรนโบว์อยู่ที่แม่น้ำ แล้วก็ยูนิคอร์นตัวเล็ก
ตัวจิ๋วนี่ไหนดูสิ้
เย โอ้ย
สวย
ฉากนี้เขาแถมมาให้ด้วยนะ
สวยนะถ้าจะแบบว่าตั้งดีๆไว้โชว์ได้เลยอ่ะแม่ปุ๋ย
เดี๋ยวหนูยิ้มแล้วไปทำเพิ่มนะตัวเล็ก
โชว์เป็นผลงานเดี๋ยวเล็กๆเนี่ยมาทำเพิ่มวางเต็มเลย
ๆใช่ค่ะ
ไม่เอาตัวนี้แล้วนะทำตัวเล็กไม่เยอะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
ได้ค่ะ
ใช้เวลาหลายชั่วโมงมากเลยนะเล่นเนี้ย
อยากเล่น
หนูยิ้ม
มันสนุก
อีกอ่ะ
อยากเล่นอีก
ไปดูที่ตากอีกเซตหนึ่งอ่ะ หนูยิ้มแห้งหรือยังคะ
อ่ะที่ตักอีกเซตอยู่ไหนอ่ะ
ไปดูมาแล้ว ไปหยิบมาเร็ว
โอ้โหทำได้หลากหลายมากเลยนะครับ
นี่ใช่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเล่นนานเลยค่ะ คือไม่เบื่อเลย เวลาเล่นอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับของเล่นชิ้นนี้
ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ
ใช่ค่ะ
เพราะแม่ปุ๋ยพ่อบอมก็ชอบ
แต่ยังกลับพ่อบอมไม่ได้นะมือโต
มือโตก็ต้องใช้ปากกาตรงนี้ไงที่ปากกาที่ใส่นี่ไงทำได้อยู่
ใช่ หนูยิ้มไปดูถาดของหนูแย้มสิคะ หนูแย้มเสร็จหรือยัง หนูแย้มจะทำเพิ่มใช่ค่ะ
โอเค สำหรับใครนะครับอยากได้ก็อย่าลืมนะครับที่พ่อบอมติดลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับใครอยากได้ก็ซื้อสั่งออนไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สั่งออนไลน์เลยค่ะปลื้ดมาส่งที่หน้าบ้านเลยค่ะ
สบายไม่ต้องออกไปไหนเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพ่อบอมแม่ปุ๋ยหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปเล่นต่อก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
บ๊ายบายค่ะ